นี่เด็กใหม่เด็กใหม่เด็กใหม่
อะไรอ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่อำเภอท่าปลาจะไปนอนเต็นท์กันนะครับ
จังหวัดอุตรดิตถ์
อ้าว let's go ไป
ถึงแล้วครับ จุดกางเต็นท์ ที่หมู่บ้านน้ำหมัน อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์
นี่ครับ วันนี้นะครับ จานมี่นะครับก็ จะมาทำเมนูนะครับ นี่เนื้อนะเนื้อออสเตรเลียนะครับ หมักกับไวน์นะ โอ้โห เป็นเมนูที่อาจารย์มี่นะฮะรังสรรค์สำหรับมื้อนี้นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการทำความสะอาดเนื้อนะครับ โอ้ย ขี้แหมอง จุ่มกระติน <laughs> เจ้าอย่าเครือ ดูบรรยากาศร้ายๆนะครับ โอ้โห ที่นี่ฮะท่าปลาอุตรดิตถ์นะครับ สุดยอดครับ
ผมแอบดู เต็นท์หลังนี้กันนะครับ ตื่นกันหรือยังเนี่ยเต็นท์เนี่ย <laughs> เอ๊ะ มันเต้นนี่เขาเห็นนินทาเขานะครับ
คะ
<laughs> เต้นนี่เขาถือสีเขาก็นินทาเขา มาแอบดู
อันนี้ปวนของอันนี้ปวนของอันนี้
ไหนดูครับ เอ๊ะตื่นกันหรือยังเนี่ยไหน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 
ได้เห็นก็ สภาพ อันนี้ล่างได้เหรอเนาะ เสือนอนในถ้ำไหม
แมวอีกแกอย่างนี้ นี่ โอ้มดอยู่ในหูปุ่นเนอะ ไหนมาดูซิเต็นท์นี้ตื่นหรือยัง เต็นท์นี้ตื่นกันหรือยังเนี่ย
แม่ก่อน
คำนี่
ตื่นแล้วครับอีกอะ
ตื่นแล้ว มาดูเต็นท์นี้แล้ว
ไม่พูดเลย ดูเต้นเสียข้อก่อน
ไง เด็กๆเป็นไงบ้าง
หนาว
ฮะ
หนาว
เอา มาวันนี้สนุกเหรอ
สนุก สนุก
สนุกเหรอ
สนุก สนุก
ดูเต็นท์นี้นะครับ เต็นท์ใครเนี่ย แต่คืนนี้เอาเลี้ยงห้อง
ตอนเช้าอากาศดีมากนะอากาศเย็น อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 12 องศาครับ นอนฟังเสียงน้ำไหลทั้งคืน มีความสุขมากครับ
ลุงลุงตอนแรกนึกว่าพ่อมันนอนเนี่ยหนังกิน
โอ้โห ดังอ่ะ
ตอนแรกนึกว่าพ่อมันนอนเนี่ยหนังกินขอบขอบขอบ
นอนรับหมอ
นั่นพ่อเนี่ย
เออ
คนขอบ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 
โกนขอกเลยเอง
ทุกวันเลย
แม่ต้นไม้เด็กแย่มาก
อ๋อ แบทแมน นอนรับฝันดีเหรอ
โน่
เพราะอย่าง
เสียงน้ำ
โอ้เสียงน้ำเหรอเอ้า
เอาโดนเลยเลย
ไปอยู่ริมทานกับแยกอะ
น้ำอุ่นเด้อ มาเย็น
อันนี้เป็นห้องไหวแม่แมวแม่แมวนี่เล่นน้ำไม่เจ้า
ไม่มันบอกอันนี้นะมันบอกบหนาวนะนี่ เอา แล้วให้เขาจะจำอาบน้ำ
ในคลิปนี้นะครับ อัดบ้างไม่อัดบ้างนะฮะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ